สวัสดีครับทุกๆท่านผมพงษ์พงษ์ครับครับผมวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผม ได้มีโอกาสไปเดินตลาดนัดพระเครื่องนะครับ ครับผม วันนี้ ไปเดินตลาดนัดพระเครื่องขอขออนุญาตเอ่ย ชื่อสถานที่นะครับตลาดนัดนัดพระเครื่องเซียรังสิตเนาะตลาดนัดพระเครื่องเซียรังสิตตลาดนัดพระเครื่องเซียรังสิตนี้จะมีวัน วันเสาร์เหรอครับวันเสาร์วัน จำยำมันไม่ได้แล้ววันเสาร์วันพุธวันอังคารหรือไงเนี่ยครับ ไม่แน่ใจนะวันวันอังคาร วันเสาร์ วันพุธด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าจะประมาณนั้นนะ มีอยู่สามวันนะตลาดนัดใหญ่นะครับวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะก็มีตลาดนัดนะครับ ตอนแรกตอนแรกคิดว่าจะไป จะไปบิ๊กซีนวะนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อสถานที่นะครับแต่ก็นึกได้ว่าบิ๊กซีนวะไม่ วันนี้ไม่มีตลาดใหญ่นะไม่ไม่มีนัดใหญ่นะก็เลย ก็เลยไป ไปที่เซียรังสิตนะก็ถือว่าใกล้บ้านกว่านะครับผม ก็ได้ผลงานมาเยอะเลยครับวันนี้ก็บิ๊กเอ่อ ตลาดนัดพระเครื่องเซียรังสิตเนี่ยก็ หลังๆนี้ก็ไม่ค่อยจะได้เดินนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้เดินก็มีอยู่สองกรณีก็คือเอ่อ ทรัพย์น้อยนะ <laughs> ทรัพย์น้อยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันดับแรกมาอันดับแรกเลยละทรัพย์น้อยนะ อันดับสองก็ ไม่ไม่ เอ่อวันทำงานไม่ตรงกันนะครับเอ่ออย่างที่ผมเข้าเข้าทำงานเป็นกะเนี่ยเข้ากะดึกผมก็ไปไม่ได้เนาะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ พอไปไม่ได้ก็ทิ้งระยะเวลาไปยาวอยู่เหมือนกันนะครับครับผมวันนี้ก็ตอนเช้าก็ ไปไปตลาดท้ายหมู่บ้านอีกแล้วนะครับก็ไปไป ชะเง้อชะแง้ดูร้านแผงพระเล็กๆร้านร้านเดิมนะครับก็ปรากฏว่า ได้พระมาสามสามสี่องค์นะ ก็ เป็นเป็นพระใหม่บ้างแล้วก็เป็นพระคล้ายๆนอกตำราบ้างนะไปดูกันนะเหรียญนะครับเหรียญ อันนี้เหรียญหลวงพ่อเผื่อนนะครับหลวงพ่อเผื่อน เอ่อนครนายกนะ ก็ถือว่าเก่าอยู่เหมือนกันปีปีปีลึกอยู่เหมือนกันเนาะ ขออนุญาตส่องผมจำปีไม่ได้นะ สองพัน สองพันห้าร้อยสิบเก้านะ เนี่ย อันนี้เป็นผลงานการเดินแต่การไปชะเง้อชะแงะไอ ตลาดท้ายหมู่บ้านนะครับองค์ที่สองก็เป็นเหรียญเหมือนกันนะครับเป็นอาจารย์สุภาพนะเป็นอาจารย์สุภาพจังหวัดอะไรนะสกลนครนะครับ อาจารย์สุภาพ จังหวัดสกลนครอันนี้ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าวงการเขาเล่นกันหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาไหนๆก็ไปไปดูแล้วก็ ไปหยิบหยิบมาครับไม่ได้ส่องด้วยเนาะไม่ได้ส่อง อันนี้อันนี้ได้มาสององค์เลยเนาะเป็นเป็นพระปิดตาสายตะวันออกนะ สายตะวันออกน่าจะเป็นพระปิดตาวัดเครือวันนะครับแต่ว่าเป็นรุ่นใหม่เนาะ ส่วนพระปิดตาวัดเครือวันเนี่ยก็สร้างมาอยู่เรื่อยๆอยู่มาตลอดเรื่อยๆนะสำหรับพระปิดตาวัดเครือวันนะเพียงแต่ว่า เราก็ผมก็ไม่ได้ติดตามว่าสร้างมารุ่นไหนรุ่นไหนบ้างนะครับที่ที่รู้ก็จะมี พระปิดตาหลวงวัดเครือวันที่ทันหลวงหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันแล้วก็หลวงพ่อปานอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็จะรู้แค่สององค์นะครับ สำหรับพระปิดตาวัดเครือวันเนาะหลังจากนั้นผมก็ไม่รู้แล้วนะครับไม่รู้แล้วเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเป็น พระปิดตาสายวัดเครือวันนะครับเพียงแต่ว่าเขาเป็นพระใหม่อยู่เนาะ อ่านอายุได้ประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะ อันนี้ครับผมต่อไปเป็นผลงานการเดินตลาดพระของวันนี้เลยครับ อันดับแรกเลยเนาะอันดับแรก รูปถ่ายหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะ วัดโพธารามนะ หลวงพ่อขอมวัดโพธารามนะ หลวงพ่อขอมวัดโพธาราม จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอันนี้ซื้อเก่ามาอย่างเดียวเนาะจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเล่นกันหรือไม่เล่น เก่าแท้นะครับนี่ ครับผม ต่อไปก็จำไม่ได้ลำดับจำลำดับไม่ได้แล้วเนาะว่าเป็น ได้อะไรมาบ้างนะก่อนหน้านั้นนะเนาะ ก็ น่าจะเป็นองค์นี้นะครับ มาอีกแล้วนะครับเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วอันนี้ดูเบื้องต้นแท้เนาะ เออดูเบื้องต้นแท้เลยก็อย่างที่บอกหลวงปู่บุญวัดบางกลางบางแก้วเนี่ย พิมพ์พิมพ์เนี้ย ตรงนี้เขาจะเป็น อ่า เส้นซุ้มตรงเนี้ยเขาจะมาชนเส้นเส้นซุ้มด้านนอก ตรงข้างบนตรงเนี้ยเขาจะ วิ่งมาชนเส้นซุ้มด้านในเอ่อเส้นล่างตรงนี้นะ อันดับแรกที่ผมดูแล้วก็ถ้าถ้าจะดูหน้าตาท่านก็หน้าตาถ้าดูคิ้วท่านนะคิ้วท่านเอ่อคิ้วท่านเนี่ยด้านด้านด้านขวาเนี่ยจะไม่ค่อยโก่งเท่าไหร่แต่ถ้าด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นโก่งนะ ด้านซ้ายจะโก่งมากกว่าด้านขวานะตรงตรงคิ้วนะ เอ่อลักษณะคิ้วเนี่ยก็จะไปเหมือนหน้าตาหลวงเอ่อหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเลยเนาะครับผม ดอกบัวมีลักษณะความลึกนะฮะความลึกนะความเก่าธรรมชาติความเก่าถึงยุคถึงสมัยนะมีรอยจานตรงนี้ด้วยเนาะ มีรอยจานตรงนี้แล้วนะอันนี้ดูเบื้องต้นแล้วแท้นะดูเบื้องต้นแล้วแท้นะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นเหรียญที่ร้อนแรงอยู่พอสมควรนะนะ ครับผมต่อไปเป็นอะไรดี ต่อไปเป็น พระปิดตาไม้แกะไม่ทราบที่นะครับพระปิดตาไม้แกะไม่ทราบที่แต่ผมดูศิลปะเหมือนหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะ การวางขานี่เหมือนหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเลยการการไว้ท้องเป็นลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้การวางแขนลงมาเงี้ยวางแขนก็ยาวๆลงมาถึงเกือบเกือบถึงขาเนี่ย ลักษณะเหมือนหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับถ้าเป็น แต่ว่าเป็นพระ เป็นพระปิดตายุคเก่าเนาะสองสี่กว่านะผมอ่านอายุได้ประมาณปีสองสี่ ห้าศูนย์ได้ไหม ประมาณนั้นเลยนะผมสองสี่ห้าศูนย์นะ สองสี่ห้าศูนย์เป็นพระปิดตายุคเก่ามากนะครับแต่ว่าไปเปิดดูในเว็บไซต์ต่างๆแล้วก็เขาบอกว่าไม่ไม่รู้ที่นะ ไม่รู้ที่แต่ผมมาดูมาดูวิธีการวางขา การวางขานี่ก็เหมือนกับ พระปิดตาหลังแบบนะหลังแบบวันการขัดสมาธิราบ ปิดตาหลังแบบนะ การไว้ท้อง ลักษณะสามเหลี่ยมนะพุงพุงตรงนี้จะมีลักษณะสามเหลี่ยมนะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันท่านจะไม่ทำสะดือนะ หลวงพ่อแก้ววัดวัดเครือวันท่านจะไม่ทำสะดือนะ แล้วก็การวางแขนนะการปิดหน้าขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ ก็มีโอกาสเป็นศิลปะของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับแต่ว่าไม่น่าจะออกที่วัดเครือวันน่าจะออกที่วัดปากทะเลนะครับพระพระปิดตาแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นการคาดการณ์ของผมนะแต่ที่แน่ๆสิ่งที่สำคัญก็คือเป็นพระปิดตาไม้แกะยุคเก่าเก่ามากนะครับสองสี่ห้าศูนย์ถ้าเป็นพระปิดตายุคเก่าลักษณะแบบเนี้ย ถ้าเกิดไม่รู้สำนักนะครับใครรู้อายุพระแต่ไม่รู้สำนักเนี่ยก็เอามาแขวนได้เลยนะพระปิดตายุคเก่าเนี่ยสมัยก่อนเห็นเขาเขาบอกว่าสมัยก่อนถ้าถ้า ถ้าปลุกเสกแล้วพระไม่ลุกขึ้นมานั่งเนี่ยเขาจะเขาจะไม่แจกจ่ายให้ประชาชนชาวบ้านเอาไปใช้นะครับ ต่อไปไม่ไม่เรียงลำดับครับ ต่อไปปลัดขิกนะครับ ปลัดขิกหลวงพ่อกี่วัดหูช้างอ่ะจังหวัดนนทบุรีนะแต่เอ่อดอกเอ่อตัวตัวนี้เขาไม่มีจานนะถ้ามีจานนี่จะดีนะเนาะเขาเขาเอ่อในวงการเขาจะนิยมที่มีจานนะทำไมผมแบบเป็นบอกบอกว่าเป็นปลัดขิกหลวงพ่อกี่วัดหูช้างนะตรงนี้นะครับ ปีกตรงเนี้ย เขาจะทำเขาจะทำแบบนี้เลยเลยขึ้นมาอย่างนี้เลยเขาจะไม่ไม่ไม่ทำเป็นขยักนะหลวงพ่อกี่เนี่ยแล้วก็ทำเป็นคมๆไว้ตรงนี้เลยนะ เนี่ย เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเอ่อเอ่อปลัดขิกหลวงพ่อกี่วัดหูช้างจังหวัดนนทบุรีเลยเนาะแต่เสียดายไม่มีไม่มีรอยจานนะถ้ามีรอยจานก็จะมีราคาแพงนะครับผม ต่อไปเป็นสมเด็จครับสมเด็จ อ่าสมเด็จโอ้พอพอมีแสงสะท้อนเสร็จปุ๊บ หน้าจอก็จะสั่นสั่นสั่น พระสมเด็จหลวงพ่อโศก วัดปากคลองบางคกนะครับทำไมผมบอกว่าเป็นหลวงพ่อโศกรอยจานนี้ตรงกันเลยนะหลวงพ่อโศกพระสมเด็จเอ่อรอยจานหลวงพ่อโศกเนี่ยจะจานยะจะจะจานยันนะประมาณนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็ลงแล้วก็ ม้วนขึ้นมาแล้วก็ตวัดหางขึ้นไปแบบนี้เลยเนาะเหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลยนะ สำหรับ พระปิดตาเขาควายแกะหลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางคกแต่ว่าไม่แน่ใจว่าวงการเขามีเล่นกันหรือเปล่านะ พระสมเด็จเออขอขอโทษนะเมื่อกี้คิดพูดผิดหรือว่าว่าเป็นพระปิดตาพระสมเด็จเนื้อเขาควายแกะนะครับ หลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางคกเนาะ ดูตามรอยจานแล้วตรงเป๊ะนะครับ ต่อไป <laughs> อันนี้ อันนี้เช่ามาเล่นๆครับเช่ามาเล่นๆแต่ก็ เอามาศึกษาได้เหมือนกันนะครับแบบนี้เนาะ ช้างแกะจากหยกนะครับช้างหยกแกะนะครับแต่เขามาทำเป็นกระไหลกระไหลเงินนะกระไหลเงินหรือกระไหลทองผมดูเป็นตอนวันเป็นกระไหลกระไหลเงินนะ ดูเหมือนจะเป็นกระไหลทองเนาะ ครับ เป็นกระไหลทองครับแต่ว่าทองเขามันซีดนะ ทองเขามันซีดนะ เป็นหยกแกะนะเนื้อหยกสีชมพูด้วยเนาะตรงนี้ตรงนี้จะเห็นเป็นสีชมพูตรงนี้นะ เนื้อหยกแกะ เนื้อหยกสีชมพูแกะแล้วก็ทำทำเป็นกระไหลทองนะนะทำเป็นกระไหลทองนะแบบนี้ เป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นช้าง เนื้อหยกแกะยุคเก่าอยู่เหมือนกันเนาะ เก่าไม่เก่าก็เอ่อเนื้อกระไหลทองตรงเนี้ยเขาจะซีดเลยเนาะเขาจะซีดเลยเนาะอืม อืม เนื้อหยกเป็นหยกสีชมพูนะครับเป็นหยกสีชมพูนะ ขาหักไปข้างหนึ่ง <laughs> อืมแต่ก็ไม่ใช่ประเด็นนะประเด็นก็คือเอามาศึกษาได้นะครับผม ต่อไป เป็น พระกีบบัวนะครับพระกีบบัวจังหวัดกำแพงเพชรนะอันนี้ดูดูเบื้องต้นแล้วแท้นะดูเบื้องต้นแล้วแท้พระกีบบัวเนี่ยก็ดู อันนี้เป็น เขาเรียกเป็น เป็นเขาจะมีเราสองสามพิมพ์นะเกรดเกรดแฉกเกรดเปลวเพลิงเกรดอะไรอย่างเงี้ยเปล่าครับแต่ดูเบื้องต้นแล้วแท้นะองค์นี้นะเป็นเนื้อดินผสมว่านนะนะครับผม ดูเบื้องต้นแล้วแท้นะ ครับผม ต่อไป โอ้เป็นสมเด็จนะครับสมเด็จนี้ผมไม่อยากจะ <laughs> นี่เลย ก็คือ ไม่มั่นใจว่าแท้นะครับแต่ต้องตรวจสอบรายละเอียดนะครับสมเด็จเนี่ย เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมกุเก่า พิมพ์ ฐานแซมได้ป่ะครับ พระสมเด็จ กุเก่า พิมพ์ฐานแซมครับพิมพ์ฐานแซมเนาะ พิมพ์ฐานแซมมันก็ดูยังไงก็ดู ตรงนี้เขาจะมีคล้ายๆมีฐานแซมขึ้นมาแซมขึ้นมาตรงนี้นะ พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกุเก่านะกุเก่า แต่อันนี้ห้าสิบห้าสิบ ไม่ไม่รู้แท้หรือเก๊นะต้องตรวจสอบใหม่นะครับเนี่ย พระผงก็รู้อยู่ดูดูกันยากนะกว่ากว่าที่ผมจะเอาพระเนื้อผงลงทำคลิปให้ทุกท่านดูกันก็อันนี้อันนี้เก๊ครับอันนี้พระสมเด็จอรหังผมพยายามซื้อพระสมเด็จอรหังมันหลายรอบมากนะแต่แต่ละรอบมาก็เรียบร้อยหมดนะครับแต่ว่าตำราตามครูบาอาจารย์ตามตำราที่เขาบอกบอกต่อๆกันมาบอกว่าตรงยันตรงนี้ต้องมีความคมชัดนะแต่องค์นี้ตรงนี้ก็เบลอนะ ครับผม ก็ยังไม่เข็ดนะซื้อซื้อมาเรื่อยนะครับ <laughs> องค์นี้ก็เก๊นะดูเบื้องต้นแล้วเก๊เลยแหละ ต่อไปเป็น ขออนุญาตส่องครับพระกำแพงเม็ดมะเข็ดนะครับ อืมพระกำแพงเม็ดมะเข็ดองค์นี้ ดูเบื้องต้นแล้วก็แท้นะ พระกำแพงเม็ดมะเข็ดนะครับดูเบื้องต้นแล้วแท้นะเป็นเขาจะเขาจะมีพิมพ์ฐานเดียวสองเอ่อฐานหนึ่งฐานหนึ่งแล้วก็สองฐานเปล่ามีสองฐานก็ฐานเดียวอันนี้ถือว่าเป็นพิมพ์ฐานเดียวเนาะ แต่ว่าเขาจะมีเส้นบังคับพิมพ์ลอดใต้ฐานมาเนี่ยถ้าเราดูเผินๆเหมือนสองฐานจริงๆแล้วเป็นฐานเดียวนะ ครับผมลักษณะที่ที่สมควรจดจำก็คือ องค์พระจะชิดขอบด้านซ้ายมือด้านด้านซ้ายด้านด้านซ้ายมือขององค์พระนะ ก็คือจะจะมีพื้นที่ด้านด้านซ้ายเนี่ยแคบกว่าด้านขวานะด้านขวาจะมีพื้นที่สุกกว้างกว่าเนาะอันนี้ลักษณะสำคัญแล้วก็พื้นนะครับพื้นพื้นด้านซ้ายจะสูงกว่าพื้นด้านขวาอันนี้เป็นลักษณะที่สมควรจดจำเลยเนาะสำหรับ พระกำแพงเม็ดมะเข็ดนะครับ อันดับต่อไปครับ พระปิดตาหลวงพ่อผันวัดสันเพชรนะครับเนื้อสำริดเนาะอันนี้แท้ดูง่ายเลยครับ เอ่อเอ่อเคยทำคลิปเคยบอกทุกท่านไปแล้วว่าระหว่างหลวงพ่อผันกับหลวง หลวงพ่อทับวัดทองดูต่างกันยังไงคืออันดับแรกดู ตรงข้อมือข้อขาเนี่ยหลวงพ่อผันเขาจะมีกำไลแขนกำไลขานะ อันอันดับสองเอ่อก็คือยันหลวงพ่อหลวงพ่อผันเนี่ยเขาจะปล่อยพื้นที่ไว้แบบนี้นะเขาจะปล่อยพื้นที่ไว้ห่างๆห่างๆถ้าเกิดเป็นหลวงพ่อทับวัดทองเสร็จปุ๊บเนี่ยหลวงพ่อทับวัดทอง ติดยันเต็มหลังเลยนะครับแทบไม่มีช่องว่างเลยเนาะ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างหลวงพ่อผันกับ หลวงพ่อทับวัดทองนะ แต่ถ้าคือใครอย่างที่ผมครั้งครั้งแรกที่ผมได้หลวงพ่อผันมาผมก็ตีเป็นหลวงพ่อทับวัดทองนะ <laughs> ก็คือไม่รู้ว่ามีหลวงพ่อผันด้วยนะปรากฏว่าเอ้ามีหลวงพ่อผันด้วยนะครับผมเอ่อเหรียญเจ้าสัว เหรียญเจ้าสัวพิมพ์เล็กนะครับสายวัดกลางบางแก้วเนาะ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะ เหรียญแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหรียญ ประเภทพวกเหรียญนับร้อยป่ะ เหรียญนับร้อยนะ เอามีมีอายุมาก มีอายุพอสมควรนะ เหรียญนี้นะ ถ้า ประมาณการได้ว่าน่าจะเป็นยุคของหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะ เพียงแต่ว่าในตำราเขามีบอกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็ไม่มีรอยจานด้วยข้างหลังไม่มีรอยจานแต่เป็นเนื้อเงินนะ ดูเหมือนว่าจะเป็นพระนับร้อยนะครับ แบบเนี้ย พระองค์เล็กๆแบบเนี้ยเนาะ สายวัดกลางนะครับ ต่อไปเป็นพระภาคใต้บ้างนะครับ หลวงพ่อเปียกนะครับ หลวงพ่อเปียกวัดอะไรนะ อยู่สุราษฎร์นะครับ หลวงพ่อเปียกวัดนาสร้างเหรอ ผมจำชื่อวัดไม่ได้ หลวงพ่อเปียกวัดนาสร้างสุราษฎร์นะครับ รุ่นแรกปี สองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้แท้ดูง่ายนะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อปากก้าเนาะ แต่ว่าผมเปิดดูในเว็บไซต์เขาจะเป็นเนื้อ เนื้อทองแดงนะ ไม่แน่ใจว่าเนื้ออัปปาก้ามีหรือเปล่า หลวงพ่อเปียกวัดนาสร้างจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ องค์นี้แท้ดูง่ายนะครับ แท้ดูง่าย เพียงแต่ว่า องค์พระเขาไป ไป ไป เขาไปล้างมาเนาะ เขา เขาไปล้างมาทำให้ ทำให้ดูแปลกๆนิดนึง แต่ว่าก็ ก็ตำหนิทุกอย่างก็อยู่ครบ เหรียญไม่บวมนะครับ เหรียญไม่บวมนะ ปี สองพันห้าร้อย ครับผม ก็อายุก็ตามนั้นเลยครับ อายุเหรียญ อายุโลหะก็ตามนั้นเลย ตะ สองปี สองพันห้าร้อย ประมาณนั้นนะนะ หลวงพ่อเปียกวัดนาสร้างสุราษฎร์นะครับ เอ่อ สายสุราษฎร์นะครับ ต่อไปไปสายเหนียวกันบ้างครับ สายเหนียวเนาะ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะ ผมไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อไปวัดกำแพงเขาเป็นมีเขาเป็นเนื้อมีเนื้อทองแดงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าผมมองเบื้องต้นวันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะ ก็คือเป็นองค์แรกในชีวิตของผมด้วยนะ ถ้าเป็นเหรียญหล่อรูปไข่หลวงพ่อไปวัดกำแพงเนี่ย ปกติผมเอ่อเหรียญหล่อรูปไข่หลวงพ่อไปหรือ เหรียญจอบหลวงพ่อไปเนี่ยผมจะดูตรงนี้นะริ้วจีวรตรงแขนตรงนี้เขาจะมีความคมชัดลึกนะ แต่องค์นี้เขาติดพิมพ์ไม่ชัดนะครับ ก็เลยทำให้ตรงนี้เบลอๆไปเนาะ แต่จุดที่สมควรจดจำก็จะมีเลยไอ้ตรงตรงใต้ฐานชั้นที่สองตรงนี้ก็จะมีติ่งๆติดกับมาติดกับขอบนะครับผม ส่วนอื่นตำหนิอื่นก็อยู่อยู่มีครบหมดนะครับ มีรอยเบ้าประกบตรงนี้นะรอยเบ้าประกบเอ่อเหรียญรุ่นนี้สร้างมาปีสอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดถ้าเป็นเหรียญจอบเหรียญเหรียญจอบนี้จะมาสร้างมา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่หรือเปล่าอันนี้ สอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะผมโดยส่วนตัวผมคิดว่าแท้ดูง่ายด้วยซ้ำไปเนาะเนี่ยแท้ดูง่ายหลวงพ่อไปนะครับ แม่ ดูง่ายจริงๆนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าไอ้เนื้อทองแดงเนี่ยอะไรเขา เล่นกันหรือเปล่าเขามีกันในวงการหรือเปล่านะต่อไปนะ ใช้เวลาแป๊บเดียวไปสิบกว่านาทีนะเกือบยี่สิบนาทีนะครับ ก็ไปเร็วๆกันเลยนะครับ มาถึงหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้สายแคล้วคลาดนะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เล็กวอจุดนะครับพิมพ์เล็กวอจุด องค์นี้ก็ดูเบื้องต้นแท้นะเพียงแต่ว่าใต้ฐานเขามีรอยรอยตะไบอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ใต้ฐานเขามีรอยตะไบอย่างเงี้ยนะ ผมไม่แน่ใจว่า แต่ว่าปีศูนย์ห้ารอยรอยตะไบก็มีนะรอยตะไบก็มีผมเคยเห็นปีศูนย์ห้ามีรอยตะไบด้วยเนาะ เนี่ย ปีศูนย์ห้า วอจุดปีศูนย์ห้าแต่ แต่ แต่บล็อกเนี้ยเขาวอแหวนตรงเนี้ยปลายวอแหวนตรงเนี้ยเขาจะไม่แตกนะ เออไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกบล็อกอะไรนะ อันนี้ผมก็ได้มาองค์องค์องค์แรกเหมือนกันถ้าถ้าตรงนี้แต่แต่ตำหนิตัวอื่น มีหมดเนาะก็คือเส้นเส้นตรงเนี้ย เขาจะซ้อนซ้อนไอ้ไอ้เส้นบังคับพิมพ์ตรงเนี้ยเขาจะซ้อนกันเป็นสองเส้นแต่ แต่องค์นี้น่าจะเป็นการปั๊มครั้งหลังๆสุดแล้วนะครับถึงตรงตรงเส้นบังคับพิมพ์ตรงเนี้ยเขาจะเบลอนะแต่แต่ เอากล้องส่องดูก็จะเห็นเป็นเส้นสองเส้นซ้อนกันอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะ แต่ใต้ฐานเนี่ย น่าจะน่าจะเกิดจากการแม่พิมพ์ชำรุดนะครับก็เลย ก็เลยมีการแต่งฐานเพิ่มนะ น่าจะประมาณนั้นมากกว่านะครับ ด้านหลังนี่ผมก็ถ้าเป็นบล็อกเนี้ยผมก็จะดู ดูตัวหนังสือตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะตัวหนังสือต้องเป็นแท่งนะ บล็อกเนี้ยนะ ครับผมอันนี้โดยส่วนตัวดูดูแท้นะครับโดยส่วนตัวดูแท้เลยนะครับเพียงแต่ว่าน่าจะเป็นการปั๊มใน ในชั้นหลังๆนะครับ ต่อไปเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาวัดบ้านยางหลวงปู่ดีวัดบ้านยางนะครับผมเป็นพระปิดตา พิมพ์ข้าวต้นมัดนะครับหลวงปู่ตีวัดบ้านยางเนาะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเมฆพัด แท้แท้ดูง่ายนะครับโดยส่วนตัวผมก็เล่นเนื้อเมฆพัดเป็นก่อนพวกเนื้อโลหะชนิดอื่นนะเนื้อโลหะชนิดอื่นผมก็เล่นมานานแล้วก็ไม่เคยเป็นนะครับพอมาเล่นเนื้อเมฆพัดเสร็จปุ๊บอ้าวดันเป็นเนื้อเมฆพัดก่อนเนื้ออื่นซะซะงั้นนะครับเนื้ออย่างเนื้อทองผสมเนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงนี่เป็นทีหลังเขาหมด <laughs> ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับผม ต่อไปเป็นเครื่องรางกันบ้างเนาะ เขาบอกว่าเป็น เป็น เป็น กระบี่อะไรนะกระบี่มังกรนะกระบี่มังกร แต่อันนี้เป็น สร้างที่ในประเทศเอ่อ เป็นของไทยนะอันนี้เป็นเป็นของไทยนะไม่ใช่ของจีนนะ เออดูจากสภาพแล้วประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ออกที่วัดอะไรวัดจีนในประเทศไทยนะครับแต่ว่าการจานเป็นจานแบบอักขระขอมนะการจานจานแบบอักขระขอมโบราณนะจานก็มีจานตรงนี้ด้วยนะ แต่เขามีเขามีของใหม่ด้วยนะเขามีของใหม่ของใหม่นี้เขาจะเป็นไม่ไม่ได้จานเขาจะปั๊มเป็นอักขระขอมติดลงไปเลยแต่แต่เล่มเนี้ยเขาจะมีรอยจานเป็นอักขระขอมที่เป็นเป็นหลวงพ่อไม่แน่ใจออกออกวัดไหนนะครับแต่เก่าปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เห็นจะได้นะครับถ้าเป็นกระบี่มังกร เล่มนี้นะครับ กระบี่มังกรนะเขาเรียกกระบี่มังกรนะครับ ต่อไปนี่เลยครับ ปลัดขิกปลัดขิกผม เอ่อ ผมมองว่าปลัดขิกตัวนี้เป็นของหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกเนาะแต่เขาไม่ได้จานมานะ อาจจะจานมาแหละครับครับแต่ว่าก็น่าจะลบแล้วส่วนรู้สึกว่าปลัดขิกที่เป็นไม้ ไม้ ไม้กาฝากเนี่ย ท่านจะจานด้วย ปากกาเมจิกหรือเปล่า ถ้าจานด้วยปากกาเมจิกก็ถ้ามีคนเอาไปใช้ก็มีโอกาสที่จะลบเลือนไปโดนน้ำโดนอะไรลบลบแน่ๆนะครับไม่ไม่มีรอยอยู่เหลืออยู่เลยเนาะ แต่น่าจะจานนั่นแหละแต่เขาเขา เขายันเขาลบไปเนาะ ต่อไปครับผมต่อไปนี่เอามาเป็นเป็นเป็นสิบดอกเลยน่าจะเป็นสิบดอกหรือเปล่าตะกรุด ตะกรุดนะครับตะกรุดโอ้ไม่ถึงสิบดอกเก้าดอกเนาะ <laughs> ตะกรุด อันนี้ผมตะกรุดตะกรุดนี้ผมไปไล่ดูแล้วเป็นเป็นหลวงพ่ออาจารย์นองวัดทรายขาวเนาะ โอ้เต็มเลย ปีลึกเนี่ยครับสองสองพันสองพันห้าร้อยสิบได้นะครับปีลึกเลยแหละทำไมผมบอกอาจารย์นองวัดทรายขาวอาจารย์นองวัดทรายขาวอันดับแรกก็คือ ผมไปผมไปดูในเว็บไซต์เขาอาจารย์นองวัดทรายขาวมักจะจาน มักจะจานอยู่ข้างนอกรอยจานของท่านจะอยู่ข้างนอกตะกรุดนะ อันดับแรกนะอันดับสองการลมควันนะครับการลมควัน ถ้าถ้าเป็นตะกรุดนี่ถ้าถ้าเป็นตะกรุดลมควันนี่จะจะไม่มีมีมีไม่กี่สำนักหรอกครับแต่ว่า หนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์นองวัดทรายขาวแต่ว่าอาจารย์นองเขาเอ่อ มักจะจะจะเขียนยันเหมือนตัวเลขเก้าไทยนะครับเหมือนตัวเลข เหมือนเหมือนเหมือนดอกนี้เลยครับเหมือนดอกนี้อย่างที่ผมว่านะครับ เหมือนยันยันเลขเก้าไทยบริเวณ บริเวณแถวเนี้ยครับ แถวเนี้ย เหมือนกับที่อยู่ในเว็บไซต์เลยเนาะที่เขาเล่นกันเป็นหลักๆผมไปไปดูเอ้าเหมือนกับหลวงอาจารย์นองวัดทรายขาวก็น่าจะลายมือเดียวกันนะครับลายมืออาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นอาจารย์นองวัดทรายขาวอย่างว่านะครับเพราะว่าลายมือตรงกันเนาะดอกเนี้ยนะ ส่วนดอกเล็กๆเนี่ยครับ เขาก็จานจานอักขระยันเหมือนเลขเก้า เหมือนกับอันนี้เลยครับเหมือนเหมือนเหมือนลายมือเดียวกันเลยครับลายมือเดียวกันเลยเนาะแต่อันนี้ดอกเขาจะเล็กนะ ครับผมโอ้ยเอามาแล้วแปดเก้าดอกเลยเอามาเก้าดอกเลยเนาะ <laughs> แล้วเขาก็มีบุบบุบบี้บี้ตรงนี้ด้วยเนาะรู้สึกว่าไอ้บี้ตรงเนี้ยแบบเนี้ย เอ่ออาจารย์นองท่านจะตั้งใจทำขึ้นมาเนาะน่าจะใช้อะไรเคาะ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 อ่ะ คล้ายๆท่องคาถาไปแล้วก็เคาะไปนะเนี่ยอันนี้ก็มีเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็มีนะเป็นตะกรุดที่ไม่ได้ขี้ด้วยเนาะ ซึ่ง ปกติแล้ว รอยรอยรอยแบบเนี้ยไม่ไม่ไม่น่าจะที่จะเกิดในตะกรุด ในตะกรุดนะครับในตะกรุดทั่วๆไปจะไม่ไม่ไม่เกิดนะนอกจากจะใช้อะไรมาเคาะเคาะเอา น่าจะประมาณว่าท่านจะแบบว่า เอ่อท่องคาถาคล้ายๆยัดสวดเอ่อคาถาสวดเอ่อสวดยัดสวดเขาเรียกสวดยัดใช่ไหม สวดยัดแล้วก็เอาเอาอะไรสักอย่างมาเคาะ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 ประมาณนี้นะอันนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยเนาะอาจารย์นองวัดทรายขาว ผมเชื่อว่าเป็นอาจารย์นองวัดทรายขาวนะเพราะว่าลายลายมือตรงกันนะครับลายมือก็อย่างที่บอกว่าอันดับแรกก็คืออาจารย์นองวัดทรายขาวมักจะจานยันไว้อยู่ข้างนอกตะกรุดนะครับอันดับสองก็คือการลมดำนะครับการลมดำนี่ก็คือไปไปตรงกับ ไปตรงกับของเอ่อหลวงอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ อันดับสามก็อย่างว่าเนี่ยนะครับถ้าถ้าถ้าท่านไปต้องไปไล่ดูตะกรุดเนาะไปไล่ดูตะกรุดอาจารย์นองวัดทรายขาวเขาเขามีจะมีเคาะเปล่าถ้ามีเคาะแบบนี้นะใช่เลยนะครับใช่เลยนะ อันนี้ไม่ต้องมาถามรอบสองรอบสามเลยนะใช่เลยเนี่ยเขามีรอยเคาะเนี่ยนะครับ คือ ตะกรุดเขาไม่ได้ไม่ได้มีลักษณะแบบนี้มาแต่แรกเริ่มนะน่าจะมีลักษณะแบบนี้ เมื่อตอนที่ว่าท่านปลุกเสกนะ ถ้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อาจารย์นองปลุกเสกทีละดอกแน่เลยนะแบบแบบนี้นะ อาจารย์นองปลุกเสกทีละดอกแน่เลยก็น่าจะจับมาเคาะป๊อกป๊อกป๊อกแล้วก็แบบนี้แล้วก็ บริกรรมคาถา ไปเรื่อยเคาะไปเรื่อยอะไรแบบนี้นะน่าจะประมาณนั้นนะครับ เพราะว่า แบบเนี้ย เขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยเนาะเนี่ยไอ้ไอ้ดอกที่ผมเคยทำคลิปให้ทุกท่านดูกันนะที่ที่เอ่อ เขาเรียกอะไรนะทำคลิปอะไรนะ ทำคลิปวิเคราะห์ครับทำคลิปวิเคราะห์เนี่ยเขาจะมีรอยต่อเคาะตรงเนี้ยนะ น่าจะเป็นของอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับทั้งหมดเลยนะครับแบบนี้เป็นทั้งหมดเลยนะค่าเก้าดอกผมเห็นผมเห็นเป็นปีลึกแล้วก็ดูยันเหมือนกับที่ผมเคยได้มาผมก็เอามาหมดเลยนะเลือกเลือกตะกรุดมาหมดเลยน่าจะเป็นอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับผมตะกรุดชุดนี้นะครับผมวันนี้ก็หมดแล้วหมดแล้วมีมีแค่นี้แหละครับก็ได้มาหลายชิ้นเหมือนกันเนาะมีทั้งของเก๊ของของแท้ปะปนกันไปตามสไตล์นะครับผมครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ